เทคนิคทำให้เสื้อผ้าหอมคลุ้งข้างหลังซักสำหรับคนใดกันที่ซักผ้าแล้วพบว่ากลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเลือนรางไปข้างหลังผึ่งแดดนี่เป็นแนวทางกล้วยๆที่ร้านซักอบรีดนิยมใช้แล้ว ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากมาย วิธีทำให้ผ้าหอมมอฟูหลังตากแดด 1. เตรียมมอน้ำยาปรับผ้านุ่มผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มกับบัมซาไดอัตราส่วนน1 4 น้ำยาปรับผ้านุ่ม 1 ส่วนนต่อน้ำเปล่า 4 ส่วน 2. เทใส่คาวสเปรย์นำส่วนผสมที่ได้ใส่ขอว่าดสเปรย์รับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน 3. ฉีดพ่นก่อนเก็บผ้า ก่อนเก็บผ้าจากราวตากให้ฉีดผ้านอส่วนผสมลงบนผ้าทุกชิ้นนอย่างสม่ำเสมอ 4. ปล่อยให้แห้งอสังครูครูหลัดงอฉีดพ่นทิ้งผ้าไว้สักพักให้แห้งสนิททอก่ออนับหรือเก็บเข้าตู้ ข้อดี ก่อลิ่นหอมติดผ้านานเหมือนนอเพิ่งซักใหม่ ช่วยยอเพิ่มความหอมโดยไม่ต้ององอใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มในปริมาณมาก ทำง่ายยอและเหมาะสำหรับทุกบ้านนอ ลองงอทำดูแล้วคุณน่าจะได้เสื้อผ้าหอมมอฟูงอน่าประทับใจทุกครั้งที่ใส่